เฮ้ย ไม่มีเบียร์กินเลยเว้ยใครแม่งเอาซ่อนไว้ไหนหมดวะ เฮ้ย
เอ้ยโห
อ๋อ
หมาไม่ซุ้มไม่เสียงพี่ทำงานอยู่
ไม่สู้ไม่เสียงอะไรผิวปากตั้งแต่ปากซอยนู่น
โอ้ทำงานอยู่ดีเนี่ย
ทำอะไรงานอะไรอีก
งานลูกค้าตั้งแต่เช้าแล้ว
เออไม่ต้องทำแล้วพี่เสร็จแล้วเนี่ย
ไม่เสร็จอะไรดูมันเปิดยังเปิดไม่ขึ้นเลยเนี่ย
เอ้า เสร็จแล้วเนี่ยดึงเดินมานี่ไง
หมุนกระตุกอยู่มันจะเสร็จยังไงพี่
เอ้าใช้เวอร์ชันอะไรเนี่ย
สิบเก้าไงก็อันใหม่สุดแหละ
รู้ได้ไงใหม่สุด
ก็ใหม่สุดแล้วเพิ่งเขาเพิ่งอัพให้ใหม่สุดแล้ว
ไม่ใช่แล้ว นี่พี่เพิ่งอัพไปเมื่อกี้สองพันยี่สิบนี่
มาแล้วเหรอ
ก็อัพเสร็จแล้วก็เดินมานี่นี่ไง
แล้วโหมันมันก็อย่างว่าแหละมันก็ไม่ได้ช่วยให้ผมเร็วขึ้นหรอกก็แค่ new feature ผมไม่ได้ใช้ด้วยมั้ง
รู้ได้ไงยังไม่ลองรู้ได้ไง
อ่ะ
ลองก่อนก็เนี่ยพี่ใช้ฟีเจอร์ใหม่เนี่ยโคตรเร็วเลยเสร็จแล้วเนี่ยก็เดินมาเนี่ยถ้าไม่เสร็จเดินมาได้ไง
พี่ มีโชว์เปล่ามีโชว์ไหม
มีโชว์ดิ
แล้วผมเสร็จทันได้กินเบียร์ไหม
ชัวร์แน่นอน
อ่ะเดี๋ยวมันพาผมไปดูเลยทั้งนั้นอ่ะ
อ่ะได้เลยไปดูกันครับนี่ตั้งแต่ User Interface ใหม่เลยเนี่ยเวอร์ชันใหม่เนี่ยเองเปิด Assembly มาเว้ยมันจะมีตัวให้เลือกนี่ Flight Mode เนี่ยขึ้นลงเนี่ยเปิดได้รวดเร็วเลยไม่ต้องติ๊ก อ่า เวลาเวลาทำงานใน part เว้ย เวลาเปิด part เข้ามาเนี่ยมันจะมีเจ้าตัว tooltip ข้างบนเว้ย เนี่ยเป็น guideline เนี่ยว่าใช้งานยังไงโคตรง่ายอ่ะ แล้วก็พวก manage พวกฟีเจอร์ต่างๆ drag and drop เข้าโฟลเดอร์เลย เรียกว่าเวอร์ชันเดิมแน่นอนแล้วก็เนี่ย search ได้เนี่ยพวก material น่ะโคตรไวเลย เนี่ยแล้วก็ที่เองบอกไว้ เปิด drawing นานๆเนี่ยถ้าเป็นเวอร์ชันเก่าก็คือเปิดพวก lightweight mode ใช่ไหมว่าแน่แล้วเวอร์ชันใหม่มี detailing mode เปิดมาเนี่ย โคตรไวอ่ะเปิดแป๊บเดียวเลยไม่ถึงห้าวิเนี่ยเปิดเสร็จแล้ว เนี่ย viewer พวกชีตต่างๆเนี่ยได้หมดครบถ้วน ดิมทรง dimension มาครบ เนี่ยที่จริงยังไม่พอนะเองสามารถลากโน้ตเนี่ยเข้ามาเพิ่มเติมแล้วก็มาแก้ไขนู่นนี่นั่น copy พิมพ์เพิ่มเติมได้เหมือนเวอร์ชันก่อนแหละแต่ว่ามันเร็วกว่าพวกวิวก็เหมือนกันเนี่ยปรับตำแหน่งวิวต่างๆจะ copy จะลบอะไรเงี้ยสร้างวิวใหม่ชีตใหม่ก็ทำได้ พวก dimension ต่างๆก็ปรับได้ง่ายๆเลย ที่จริงเนี่ยบอลลูนก็ทำได้นะเวอร์ชันใหม่เนี่ยก็ดึงมาเนี่ยบอกได้พวก dimension ไม่ครบอะไรต่างๆเองก็บอกเพิ่มไป เนี่ยคลิกเพิ่มคลิก center line ก็เหมือนเดิมอะ Smart Dimension นะถ้าใช้เวอร์ชันเก่าเป็นไงดูดิข้างบนเนี่ยยังโหลดไม่ถึงครึ่งเลย อ่าพวกสไตล์อะไรต่างๆเนี่ยก็ Copy ได้เนี่ย Copy มาใส่ค่า tolerance ต่างๆทำได้หมดแหละในเวอร์ชันใหม่อ่ะแต่เร็วกว่าด้วยพวกคอมเมนต์ข่าวอะไรต่างๆเนี่ยคอมเมนต์ให้ลูกค้าให้หัวหน้าดูก็ทำได้ นอกจากนั้นเนี่ยที่จริงเนี่ยเสร็จแล้วต่อยอดงานได้เลยส่งอีเมลให้ลูกค้าให้หัวหน้าตัวก็ได้ ปริ้นไปดิเป็น พี ดี เอฟ เนี่ยเป็น พี ดี เอฟ ไฟล์ก็ก็ส่งไปได้เลย โคตรไว ไวกว่าเดิมต้องเยอะเนี่ยดูแล้วเป็นเวอร์ชันเก่าเนี่ยยังโหลดไม่เสร็จเลยเวอร์ชันใหม่งานเสร็จจนส่งเมลไปแล้ว พวก Assembly กันเหมือนกันเวลา mate เนี่ยเวอร์ชันใหม่เนี่ยเลือกปุ๊บมันจะมี pop up ขึ้นเว้ยเป็นตัว Quick Mate เลย เลือกได้แต่ด้านนอกเลยพวก slot mate angle distance อะไรต่างๆได้หมดเนี่ย reverse direction ก็ได้เนี่ยไวกว่าเดิมแน่นอนงาน Assembly อ่ะเสร็จโคตรเร็วเลย พวกงาน part ก็เหมือนกัน ถ้าเป็นเวอร์ชันก่อน เวลา reorder ขึ้นลงอ่ะฟีเจอร์ต่างๆบางทีมันก็ชอบ error ใช่ไหม เนี่ยแล้วก็เป็นพวกที่มันมีงานที่มันทำ fillet อยู่แล้วเนี่ย ถ้าเองไป reorder มันสลับขั้นตอนมันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันก็ error แต่ถ้าเป็นเวอร์ชันใหม่เว้ยที่จริงมันมี คำสั่งใหม่นะช่วย ง่ายกว่าเดิมอีกเวลาคลิกขวาเข้าไปเนี่ย fillet นะ ไม่ต้องไปหาเองเว้ยคลิกขวาเลือก ตัว missing ไปเลยซอฟต์แวร์มันหาให้ถ้าเป็นของเดิมนะนั่งงมไปเถอะเลือกผิวเดิมไปเลยเนี่ยเสร็จเร็วแน่นอน อ่าคราวนี้งาน surface เห็นเองนำอยู่ก็มีเหมือนกันเนี่ย offset surface อันนี้ไม่ใช่ error นะเป็น what new คลิกขวาเหมือนกันอ่าก็เลือกไปเลย ตัว missing อ่า repair ไปซอฟต์แวร์เขาก็ทำให้นะ ของเดิมเนี่ยมันไม่ทำให้หรอกเนี่ยอันนี้ก็ต่อยอด offset ต่างๆขึ้นมา X ทง Extrude เนี่ยได้หมด fillet ต่างๆก็เหมือนเดิม ต่อยอดงานเร็วไม่ต้องไปนั่งงมหาเหมือนเวอร์ชันก่อนหรอก แล้วก็เนี่ยเติมความหนาเป็นทิกง thicken ไปเนี่ยก็ผลิตชิ้นงานได้เหมือนเดิมไม่ mate ได้จบงาน เป็นไงดูแล้วเป็นไง
โอ้โหไม่ครับรออะไรอะครับผมรออะไร
ไปไหนอะกินเบียร์
ใช่ครับ
เอาไปดิ
ไม่ไม่ใช่พี่รีบไป applicad ดิ
อ๋อ
ไปอัปเกรดใหม่โอ้โหเวอร์ชันใหม่ดีขนาดนี้รออะไรอยู่อ่ะ
เออใช่อัพตามพี่เลย
อ่า
เฮ้ยแต่ที่จริงเมื่อกี้ที่งานเสร็จเร็วอะเมื่อกี้แค่อัปเกรดอย่างเดียวนะ
เอามีอย่างอื่นอีกเหรอก็อัปเกรดไง
เขามีทีมงานบริการหลังการขายเว้ย
เอ้ยผมลงเองได้ไม่ต้องลงผมลงไม่เป็น
ไม่เกี่ยวกับลง ติดปัญหาการใช้งานพี่โทรไปเขาออนไลน์เว้ยเขารีโมทมาช่วยดูให้งานมันมันเสร็จเร็วไง
ฮะมีมีมีแบบนั้นเหรอ
จริง
ไม่เคยใช้เลยเนี่ยอย่างงี้
ลองต้องลองแล้ว
นึกว่ามีอัปเกรดอย่างเดียว
ไม่ได้อะไร มันมีบริการหลังการขายด้วย
โหนั้นนั้นนั้นรีบเลยรีบไปเลยคันนี้
ไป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 เลยดีกว่า